New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง 699,000 บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th อัปเดตใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เล่นสนุกกับนักเตะปัจจุบันและผู้เล่นไอคอนสุดโหด จัดเต็มเพิ่มความแข็งแกร่งของทีม ฟังก์ชันครบแบบที่ทุกคนอยากได้ กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย
ผมเสริมเรื่องเสื้ออีกนิดนึงครับ ขออนุญาตให้อาจารย์บีลุกนิดนึงครับ
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่า
กานาโชกานาโชลุกหน่อย
งานถนัดโชว์หล่อโชว์หล่อ
ที่คุณอ๋องบอกอะครับว่ามันเป็นไซส์ slim fit อ่ะ มันจะตึงนิดนึงนะครับสังเกตดู
เก็บ
อันนี้ตึงเองหรือว่าเสื้อตึงครับอาจารย์โทษที
อันนี้ผมว่าหลังตึง
หลังตึงใช่ไหม
ตึงฮะ
ไม่
ใช่
อะไรคือการที่เขาเดินวนร่อนวะ
ไม่จริง ๆ คือเขาเมื่อยค่ะเขาลุกขึ้นมาแล้วก็บิดเขาบิดเขาบิดใช่
ดังนั้นเหมือนที่คุณอ๋องบอกอ่ะต้องสั่งเผื่อ
เผื่อไซส์หนึ่งใช่
เผื่อหนึ่งไซส์ค่ะ
เพราะผมเนี่ยสั่งมาแล้ว โอ้โห เกือบใส่ไม่ได้ ปกติใส่ L นะครับ แต่แล้วสั่ง L ไปจะตึงนิดนึง ต้อง XL
ใช่
บวกไปนะครับ
เฮ้ย
บางคนเขาชอบแบบ
อย่างนี้ก็แสดงว่าผลงานแมนยูปีนี้ตึงหรือเปล่า
อืม
ผลงานตึงหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้พี่บีตึงมาก
ไม่แต่ว่าต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบค่ะคือถ้าใครชอบเข้ารูปอ่ะสั่งไซส์เดิมได้
ใช่ ใช่
แต่ถ้าใครชอบใส่สบายก็คือแนะนำให้เพิ่มหนึ่งไซส์
สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เมื่อวานมีการเปิดตัวชุดเหย้าใหม่ของแมนยูไนเต็ดทั้งแขนสั้นและแขนยาว แฟนผีอย่าลืมไปหาจับจองกันได้ที่ซูเปอร์สปอร์ตครับ และขอบคุณแฟนๆเรคคาเฟ่ที่อยู่กันในไลฟ์เมื่อวานนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์และเพจซูเปอร์สปอร์ตเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆครับ หวังว่าจะได้เจอทุกท่านอีกในโอกาสหน้า และขอบคุณซูเปอร์สปอร์ตมาณที่นี้ด้วยครับ มาดูเรื่องของยูไนเต็ดกันบ้าง ตลาดซื้อขายนักเตะในอังกฤษเปิดมาเกือบ 2 สัปดาห์ ภาพรวมชัดเจนมากขึ้นว่าปีศาจแดงเหมือนจะพยายามเดินดีลกองกลางก่อน แล้วค่อยไปตำแหน่งอื่น โดยข้อมูลฝั่งขาออกมาต่อเนื่องครับ มีข้อมูลยืนยันออกมาจากทางฝั่งอังกฤษครับว่านักเตะที่ทีมพร้อมขายและราคาที่ต้องการ อาทิเช่นดอนนี่ฟานเบกครับ 20 ล้านปอนด์ เฟร็ด 20 ล้านปอนด์ แอนโทนี อิลังกา 20 ล้านปอนด์ ฮันนิบาลเมบี้ประมาณ 13 ล้านปอนด์ อเลเตเลส 10 ล้านปอนด์ เอริกบายี่ 2 ล้านปอนด์ บิลเลอร์วิลเลียม 5 ล้านปอนด์นะครับ ส่วนนักเตะที่พร้อมรับฟังข้อเสนอ ก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ 40 ล้านปอนด์ สกอตต์แมคโทมิเนย์ 40 ล้านปอนด์ และดีแฮนเดอร์สันประมาณ 20 ล้านปอนด์ ส่วนนักเตะที่จะปล่อยก็ต่อเมื่อได้ราคาที่เหมาะสมก็คือเจดอนซานโช 45 ล้านปอนด์ และอองโตนี่มักเซล 25 ล้านปอนด์ คาดว่าทีมอาจจะปล่อยทั้งหมดนี้ไม่ได้ครับ อาจจะมีบางส่วนที่อยู่กับทีมต่อไป เป็นข่าวดีที่ยูไนเต็ดพยายามเร่งดีลฝั่งขาออกด้วย เพื่อได้เงินมาซื้อผู้เล่นตำแหน่งสำคัญเพิ่มเติม ผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ของยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมาออกมาแล้วจากรายงานของ The Athletic ที่มีรายรับเพิ่มขึ้นประมาณ 11% ครับจำนวนเงินรายรับคือ 640 ล้านปอนด์โดยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นคือเชิงพาณิชย์ต่างๆ เช่นขายเสื้อของที่ระลึกประมาณ 21% ครับและรายได้จากการขายบัตรเข้าชมเพิ่มขึ้นประมาณ 15% ซึ่งนับเฉพาะเกมในบ้าน ส่วนที่ลดลงมาก็คือรายได้จากการถ่ายทอดสด เพราะว่าทีมเนี่ยต้องหล่นไปเล่นยูโรปาลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา ตามข้อมูลยูไนเต็ดมีเครดิตที่ดีในการใช้หนี้กับสถาบันการเงิน โดยพวกเขาเหลือหนี้ที่ต้องใช้ประมาณ 200 กว่าล้านปอนด์ ปีก่อนการมีเครดิตที่ดีทำให้ยูไนเต็ดสามารถจ่ายเงินก้อนใหญ่ในดีลคาเซมิโร่กับอันโตนีได้โดยเป็นการแบ่งจ่ายครับสโมสรยังมีเครดิตวงเงินให้ใช้อีกประมาณ 300 ล้านปอนด์ แต่ด้วยกฎการเงินที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถใช้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้จึงต้องปล่อยนักเตะออกไปบางส่วนครับเพื่อให้เสถียรภาพการเงินนั้นดีขึ้น ทำให้หนี้ที่ทยอยผ่อนจ่ายเนี่ยลดลงมา โดยกระแสข่าวที่ว่าหากท่านชีคจัสซิมเข้ามาเป็นเจ้าของใหม่ได้และใช้หนี้ให้กับสโมสร จะทำให้สภาพคล่องส่วนนี้ดีขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ก็มีหลายทีมที่ต้องเคลียร์เรื่อง Financial Fair Play ให้ทัน 30 มิถุนายนหรือวันศุกร์นี้ด้วยเหมือนกัน มาดูเรื่องข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างกองกลางที่ตัดไปได้ในซัมเมอร์นี้คืออังเดรียง ลาบิโอต่อสัญญากับยูเวนตุสออกไป 1 ปีครับทำให้ทีมต่างๆที่รอเซ็นฟรีราบิโอในซัมเมอร์นี้ก็ปิดโอกาสไปต้องรอในซัมเมอร์หน้าแทน โอกาสที่ดาบิดเดคาจะย้ายทีมนั้นมีสูงแล้วนะครับ เพราะว่าสัญญาใหม่ของเดคายังไม่คืบหน้า จริงๆแล้วข้อมูลจากเดอะแอธเลติกเผยว่าเดคาเนี่ยตอบรับข้อเสนอสัญญาใหม่ ที่ทีมยื่นให้ไปก่อนหน้านี้ ค่าเหนื่อยที่ลดลงจากเดิม 375,000 ปอนด์ไปแล้วครับ แต่ว่าฝั่งปีศาจแดงไม่อนุมัติสัญญาดังกล่าวซะเอง ต่อมายูไนเต็ดเสนอสัญญาให้อีกรอบหนึ่งแต่ค่าเหนื่อยลดลงกว่าสัญญาฉบับแรกทำให้เดคายังไม่ตอบรับข้อเสนอล่าสุด อนาคตของเขายังเปิดกว้างครับ มีความสนใจจากทีมในสเปน และก็ทีมในซาอุดิอาระเบีย ส่วนฝั่งขาเข้าก็ใกล้ได้บทสรุปแล้วในดีลเมสันเมาท์ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่ายูไนเต็ดกับเชลซีจะเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อหาข้อสรุปว่าดีลจะเกิดขึ้นหรือไม่ จะหารือกันในอีก 24-48 ชั่วโมงข้างหน้านี้ยูไนเต็ดยังพร้อมจ่ายแค่ 55 ล้านปอนด์เหมือนเดิม ฝั่งเชลซีสามารถส่งงบการเงินได้แค่ 2 ดีลในตอนนี้คือการขายคาฮาเวิร์ดให้อาร์เซนอลและก็ขายมาเตโอโควาซิชให้แมนซี่ครับนักเตะหลายคนที่ปล่อยไปที่ลีกซาอุยังไม่สามารถส่งงบการเงินได้เพราะว่าตลาดของลีกต่างๆจะเปิดในช่วง 1 กรกฎาคม ทีมสิงห์บลูต้องตัดสินใจให้ดีว่าจะขายเมสันเมาท์ก่อนสิ้นเดือนนี้หรือไม่ครับ เพราะว่าถ้าขายได้จะสามารถลงบัญชีได้ก่อน 30 มิถุนายน ซึ่งเป็นผลดีต่อ Financial Fair Play ของพวกเขาเองสถานการณ์กองหน้าไบเยิร์นมิวนิกยื่นข้อเสนอ 70 ล้านยูโรบวกออปชั่นให้สเปอร์เพื่อซื้อตัวแฮร์รี่เคนแต่ว่าสเปอร์ปฏิเสธ เพราะพวกเขามองว่ายังไม่ดีพอ เดี๋ยวลติกรายงานเพิ่มเติมว่ายูไนเต็ดอาจจะดีลแฮร์รี่เคนมาเหมือนกันครับเพราะคิดได้คล้ายกันว่าเลวี่เนี่ยจะไม่ขายนักเตะในซัมเมอร์นี้ แต่ก็มีข้อมูลอีกบางแหล่งจากคนใกล้ชิดของสเปอร์นะครับมองว่าเลวี่ก็มีโอกาสขายเหมือนกันถ้าถึงจุดที่ราคาถูกใจพวกเขา มาดูเรื่องที่แฟนๆได้รับความสนใจจากเรื่องภายในทีมครับ กับการประกาศเบอร์นักเตะใหม่ของแมนยูไนเต็ด เมื่อเว็บไซต์สโมสรเนี่ยไม่ให้แฟนบอลสั่งเสื้อเลฮันโด การ์นาโชในเบอร์ 49 แล้วนะครับจากการกดเข้าไปดูในเว็บไซต์เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าสโมสรอาจจะเปลี่ยนเบอร์เขาในการลงสนามฤดูกาลใหม่ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวโดยแซมลัคเคิร์รายงานก่อนหน้านี้ว่ายูไนเต็ดกำลังพิจารณาให้ตัวรุกคนเก่งสวมเบอร์ 7 ครับ การ์นาโชเนี่ยเพิ่งจะต่อสัญญายาวถึงปี 2028 ฝากอนาคตไว้กับสโมสร ต้องมารอลุ้นว่าเขาจะได้เบอร์ใหม่เป็นเบอร์ตำนานหรือไม่ หลายๆคนก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย มาดูข้อมูลที่น่าสนใจจากแซมลัคเคิร์นักข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับเผยว่าเหตุผลที่ยูไนเต็ด มีข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นหลายคนแต่ยังปิดดีลมาไม่ได้เสียที เพราะว่าภายในทีมและบอร์ดบริหาร นักบัญชีทนายความและที่ปรึกษาต่างๆเนี่ยก็มองว่าสโมสรควรยืดเวลาออกไปในการปิดดีลหลังวันที่ 30 มิถุนายนครับเพื่อไม่ให้กระทบต่อ statement การเงินประจำปีของสโมสร เนื่องจากวันที่ 30 เนี่ยเป็นวันสิ้นสุดไตรมาสสุดท้ายของปี 2023 นั่นเอง เรื่องนี้อาจจะทำให้แฟนๆหงุดหงิดอยู่บ้างครับ และหลายทีมก็อยากให้ดีลฝั่งขาออกเสร็จสิ้นก่อนเดือนมิถุนายนเช่นกัน เพื่อจะได้งบประมาณเข้าไปลงในบิลไตรมาสรอบปี 2023 นี้นะครับ ตามข้อมูลที่นักข่าวเผยออกมาต่อให้จะมี Here we go หรือ done deal ตกลงกันได้ก่อนสุดสัปดาห์นี้ แต่ก็คาดกันว่าการเปิดตัวนักเตะใหม่และการลงบัญชีรายจ่าย น่าจะรอในวันทำการสัปดาห์ถัดไป ซึ่งเป็นเดือนใหม่เดือนกรกฎาคมแล้วครับ ต้องรอติดตามกันว่าจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจนะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ